ทำยังไงล่ะ
ก็เดินไงเอาหมอนวางไว้บนหัวห้ามให้หมอนหล่น
ไม่หล่นหรอกเพราะว่ามันขาด
แล้วก็เอามือออกวาง
เชิดเหรอ
เดิน เชิดหน้าเชิด
ชุดฉันยังไม่พร้อมหรอ
อ๋อลองซ้อมเฉยๆซ้อมเดินเฉยๆ
ก็ไม่หลุดนะเพราะว่า
ทำไมเดินแบบ ไม่มีชีวิตชีวาเลยอะ
เอากับฉันชอบเนาะฉัน
ซ้อมก็ต้องให้มันมีชีวิตชีวาเหมือนกับคนเดินไม่ใช่ เดินอย่างนั้นแหละ
เริ่มจะคิ้วอีเมเธอ
ต้องเดิน เป๊ะๆสิไม่งั้นไม่ผ่านนะจ๊ะ
ยังไงล่ะ โอ้ยเขามันจะลงไหม
เธอเดินแบบ ทิ้งเท้าให้แบบ เป็นธรรมชาติหน่อย
ยังไงล่ะทิ้งเท้าให้ธรรมชาติทิ้งใส่ปากเธอหรือไง
ก็เดินแบบ เหมือนเดินเราเดิน
อะไรอะไรก็ไม่ผ่าน
มันไม่ผ่านสิเธอจะย่อย่อย่องย่องอยู่ทำไม หานไม่ผ่านค่ะ
ต้องยังไงล่ะโอ๊ย มันหลายเทสแล้วนะ
ต้องให้ฉันเดินให้ดูไหมเนี่ย
วุ่นวายนะเดี๋ยวนี้
เดินมาถือมาด้วยอันนั้นก็
นมฉันทำไมมาลงต่ำ อย่าพึ่งนะ
อก ผายไหล่ผึ่ง
ไหล่นะมันผึ่งอยู่แล้วแต่อกอะมัน ไม่มี นมฉันทำไมมันแฟบจังอะ
จะไปสนใจกับนมแฟบหรือไม่แฟบเพราะเธอจอแบนอยู่แล้ว
ฉันยังไม่ได้เอาจริงนะ
ใกล้ละใกล้ละใกล้จะดีแล้วแหละใกล้จะดีแล้วแหละ โอ๊ย เฟี้ยงมาทำไม
ฉันยังไม่ได้ถอดชุดนะเนี่ย นมฉันทำไมยานจังเลยอ่ะ
ไม่ต้องถอด เดี๋ยวเดินจริงๆค่อยถอดจ้ะ
โอ๊ยผ่านละมั้ง
ยังไม่ผ่านค่ะใกล้แล้ว ใกล้จะผ่านแล้ว โอเคโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว หมุนกลับ เดินต่อห้ามหยุด
ต้องจิกไหมล่ะ
ต้องจิกด้วย จิกกล้องด้วย ห้ามจับ
มันจะหลุดเนาะ
ไม่ได้
พักก่อนได้ไหมอ่ะ
ไม่พัก
ขอพักก่อนค่ะ
อีกทีอีกรอบนึงแล้วค่อยพัก ไปเร็วๆเดินชึบชึบชึบเลย โอเคมาพักได้
ค่ะ
ฉันจะลองดูครูสอนมั่ง
เดี๋ยวเอาใหม่ก่อน
หมายความว่าอะไร
ไอ้นี่มันดันฉัน โอเค แต่รองเท้ามันไม่ได้น่ะฉันจะเดินสวยได้ยังไงล่ะรองเท้าฉันดูดิ ฉันก็ล้มแล้วอ่ะ
ฉันยังเดินได้เลย แน่เห็นว่า แฮงก็บ่ได้ซ้ำ
หัวฉันมันมื่นเลยเธอ
ลูกศิษย์ซ้ำ หัวเธอน่ะเอาเอียนขึ้นไปตั้งไว้ตีในหัวน่ะมันจึงมื่น
จ้า ไปไอ้นั่นเห็นไหมฉันยังไม่เดินเลยมันหล่นแล้วอ่ะ
ตกลงเดินเป็นบ่อันมาเป็นครูฝึกหน่อยเดินเป็นบ่คะ
ทำไมฉันจะเดินไม่เป็น
อย่าให้ต้องให้อามาลามาสอนนะ <laughs> มันแม่นบ่ล่ะ สอนหมู่ชะดิบดีเจ้าของยางคือจอบสิไปหาลากซ่าเขานี่
กระเบื้องเกิบฉันเนี่ยที่ฉันยางไว้ฉันล่มแต่ว่าเนาะ ฉันต่อตีนอยู่จังสิ
<laughs> เอาเขาเอามาทางหน้าบ่แม่นติเขาบ่ได้ให้ขวงหมอนน่ะ เด็ดค่ะ โอ้ยแดดแท้
โอ้ยเกิบฉันจะล่ม
แลนแลน
เกิบฉันจะล้มน่ะ โอ้ยฉันว่าฉันว่าเอาดอกอันนี้นะมันมือหัวฉัน ฉันมืออาชีพ ฉันไม่ต้อง
บ้าก็ต้องใส่หมอนติล่ะ
ไม่ฉันมืออาชีพพอฉันไม่ต้องใส่
ป๊า ดบัดเจ้าของเพราะว่าบ่ใส่
ค่ะ ฉันไม่ใส่ค่ะ
มั่นใจจังเลย เธอต้องมีอุปกรณ์เสริมนะ
เสริมสะโพกเหรอ
ไม่ใช่ นู่นเดินไปแล้วก็จับเอาไอ้ ไม้ถูพื้นอะไรแล้วก็เดินสวยๆ ที่โกยขยะด้วย พร้อม นางงามโกยขยะ พักผ่อนก่อนค่ะ พักก่อนค่ะ พักก่อนค่ะ นางงามล่ม
เกิบฉันน่ะ
ขาดบ่ล่ะ
ไม่ขาดค่ะ
ใจร้อน พักผ่อนได้ค่ะ
สบายดี น้องลิซซี่ M1 พี่ภาษาขึ้นสว่างส่งเข้าประกวด
เสื้อผ้า
ห้องเสื้อผ้าอำมาลา
มาลากากี
แต่งหน้าทำผมด้วยอัปปีซาลอนค่ะ เดินระบอให้กูแล่นระบอ
อ้าวแม่ตัวน่ะจะถ่ายอย่างอยู่
ฉันร้อน
จิกกล้องหน่อยสิโอ
ไม่
้
ข้อเคล็ดเหรอวะ
หัวเราะอะไรไม่ทราบ
ฉันตื่นเจ้าของเขา
ตื่นตัวเองอยู่ในกระจกค่ะพี่น้อง
ฉันเลาะเลียบทางนี้ดีกว่า ลมสัญญาณหมดแล้วอ่ะ
นางกำลังซ้อมค่ะนางสิขับประกวดค่ะ นางจะไปประกวดถูบ้านค่ะ
มาในชุดแม่บ้าน
ย่างให้กูเป็ดย่างเว้ย
เธอจะให้ฉันไปแบกอย่างนี้แต่จะไปขับรถไถบอกคะ
เธอก็เดินสวยๆสิ อย่างนี้เขาไม่ให้ก็ไปถูบ้านเขานะ
ค้อนนี่แหละเขาเอิ้นว่าค้อน
ยิ้มสิ <laughs>
ชุดต่อไปค่ะ เฝ้าไปหาควายบอกค่ะ นางงามหมายเลขหนึ่งรีบไปหาควายนะคะ เธอลองสายกล้องไปดิ คืออะไร
นางงามหมายเลข2กำลังพักผ่อนค่ะ รอหมายเลข1เดินเสร็จนางงามหมายเลข2ก็จะลุกขึ้นมาแต่งตัว
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเธอหายใจอยู่หรือเปล่า
เธอกำลังพักผ่อนค่ะ รอเวลามาเดินแบบนะคะ เจ้ศรีเดินเร็วๆ เดี๋ยวนางจะได้เดินต่อ
บ่แม่นพักผ่อนยาว บ่แม่นพักผ่อนยาวหรอบ่คะ ฉันว่านะ ฉันว่าเธอน่ะนะพักผ่อนยาวแล้วเธอตกรอบแล้วแหละ
<laughs>
โอ้
จะไม่ถึงเวลา
อ๋อมีอ๋อมี เอ้ย no เมื่อนี้ฉันมาใน ชุดอะไรอะ ทรงผม
เซ็กซี่ค่ะ
อัปปีซาลอนเหมือนเดิมนะคะ
ยั่วๆค่ะยั่วๆหน้ายั่วๆ
ยั่วยังไงยั่วตีนแล้วอย่างนี้ <laughs> อย่างนี้มีแต่ยั่วตีนแล้วก็
ถ้าปากจู่ๆสิ โอ๊ยไอ้นั่นปากเบ๋อ <laughs>
ทำยังไงปากจู
ตกลงจะยืนหรือว่าจะมาสิงสถิตอยู่ใน
ฉันเหนื่อยแล้วแหละ
เหนื่อยแล้วใช่ไหมเหนื่อยแล้วก็พอ
ค่ะตื่นแล้วนางงามหมายเลข 2
อำมาลาสู้ๆอำมาลาสู้ๆ
นางงามหมายเลข 2เพิ่งตื่น
ถึงเวลาแล้วลูก ลงไปซ้อม ตื่นขึ้นมาก็คิดว่าตัวเองชนะแล้วบ่ค่ะบ่ทันได้ย่างอยู่ค่ะ
นางงามหมายเลข2เพิ่งตื่น
เมื่อยเปื่อย
เพื่อนยัง
ปวดแข้งปวดมือ
นางปวดพวรกายมากเลยเพคะ
นั่งไปเกี่ยวหญ้าค่ะ
อยากจะว่างๆอยากจะมีเวลาส่วนตัวแบบพักผ่อนเต็มที่ทั้งวันนะแม่
เอาสุกูมาวุ่นวายติกูขอโทษ
บ่แม่ แบบบ่อยากเฮ็ดหยังอะ
อ้าว
แบบบ่อยากเฮ็ดหยังอยากว่างแบบ
แล้วก็บ่อยากหายใจเลย
อยากจะพักผ่อนสักวันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
เธอก็งดสักวันสิ
มันงดไม่ได้ค่ะ
นอนตามแต่งห้องอ่ะ
นี่
นอนตั้งแต่ในห้องเหรอ
เนี่ยนางงามหมายเลข2ตกลงจะได้เดินไหม
ดูสภาพเราแล้วก็จะไม่ได้เดินหรอกค่ะ
เอาแต่งหน้าสิเนี่ยแป้งโป๊ะโป๊ะเข้าไป เอาแต่งนะแม่จางแต่งนะ
ทุกคนทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ย
อ้าวเขาเดินซ้อมเดินแบบกันอยู่เธอ
เออเขาจนจะจบ
แป้งเย็น
เขาจนจะจบแล้ว
เอา ก็จะได้ไม่ต้องร้อนไง
ฉันทาไม่เห็นเย็นเลย เธอก็เป็นคนขี้ร้อนอยู่แล้ว
เออ
หน้าจะกระพังจริงเนาะ
โอ้ยมันไม่มีเอียงสิพังแล้วนะเธอนะ
ช่วงไหนมันดีนะ ช่วงไหนหน้าเธอดีนะ
เจพอลาก็ต้องแหน่งต้องแหน่งกูเหงาบอกว่าเอ้าคือบ่มาล่ะ
เอากระจกส่องดู
ตอนนี้นางงามหมายเลข2กำลังเป็นบ้านอนอยู่นะคะ นางว่าท่านตื่นค่ะ
เธอทำอะไรของ
สงสัยนางยังฝันอยู่ถ้าให้นางแต่งตัวก็นะพี่น้องค่ะแป๊บหนึ่ง
สวยไหม
ความสวยไม่มีเลย
ความสวยหายไปไหนหมด
เมื่อไหร่หล่อนจะตาย
ความสวยเธอเอาไว้ในลิ้นชัก
เมื่อไหร่เราจะตายความสวยแล้วเอาถอนคนที่
แต่งตัวเร็วๆฉันจะรอ
เปิดมาแล้วทำไม
เปล่าคุณได้คลิปเลย
นางงามหมายเลข2สละสิทธิ์ค่ะ นางบอกนางยังไม่ยอมตื่นเลย นางยังฝันหมิ่งหมิ่งอยู่เลย
บดเถื่อบดแหงเจ้าค่ะ
เอาเป็นว่านางงามหมายเลข1เป็นผู้ชนะนะคะ ผู้ชนะก็จะได้ฟ้อนระบบกับเจ้าเมืองนะพี่น้องเลย
ไปเป็นเจ้าเมืองเลยไหม
จักแล้วเจ้าเมืองก็ขึ้นอันนี้แหละ
คือมืดอือคืออยู่
มันมืดมันทางไงมันมืด
พี่น้องเบิ่งเอาค่ะ เฒ่าทะเลเหกเป็นบ้า
อย่ามาว่าเส้นฟ้อนระบบกับเจ้าเมืองอยู่
เฒ่าทะเลเหกเป็นบ้า
เจ้าเมืองบอกว่ามาแข่งดิ้ง
อีกคืออีกคือ
เจ้าเมืองบอกติดดาบไหมคะ เอาสู่
นมมึงหรือกระดาษหนังสือพิมพ์นะ
มืด โฟกัสมืด
มันมืดนะ
เปิดสุดแล้วนะแสงนะ
ฉันก็เปิดสุดแล้วนะ
บางทีมันก็แจ้งแจ้งแบบว่ามีเหตุผลนะคะอ่ะ
เอานางงามนาง
นางงามนางงามนาง
แจ้งอยู่ทางนี้
เฮ้ยดันส้มฉันคือหลุด
ฮะแม่นมหรือแม่นอหย่างอันนั้นน่ะ
ก็นมไง
กูเห็นแต่กระดาษหนังสือพิมพ์เต็มอยู่ข้างใน
สิบ่กิน กินโก
<laughs>
เบิ่งเนี้ยเธอเบิ่งสองฝั่งโค้งฉันสิ
สองริมฝั่งโขงร้องเพลงดู
ฟังโค้งเมื่อยามค่ำแรงฟ้า
เปลี่ยนสีแดงคำร้อนร้อนโอ้ยเอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วพี่น้องค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> ฉันไปต่อไม่ได้แล้วค่ะ
เอาเร็วๆ
ในเมื่ออามาลากับบเดินแบบน้ำพอดน้ำจากเมืองกาแลนออกมาก่อนยังบ่ได้จบหอบซ้ำ
สรุปแล้ว
สรุปแล้วก็สิเมื่อแล้วบัดนี้ ได้อ้วยแล้ว
เธอถามหล่อนหรือว่าหล่อนใจเมื่อปะนะ
อ้าวนางก็อยากมีส่วนเวลาส่วนตัวนางก็อยากพักผ่อน นางก็สิล่างไว้เนี่ย
สักนั่งนั่งคิดอยู่สักเจ๊ยังดี
นะ
ไหน
ตื่นขึ้นมานะ
ที่มันนอนน่ะมันนอนคิด
<laughs>
แม่นติด อะโก้ จ้าพี่น้องให้นางคิดไปซะก่อนจบไปสนิทละค่ะ
เออ
เออ
สวัสดีค่ะเลยแม่
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะฝากกดรัก ฝากเกาลัก